อ่ะ ก็เห็นคนถามมาว่า Panel ของ ASUS ตัวนี้ใช้ได้ไหมนะครับ ก็สองเดือนที่แล้วนะ เคยแจกไปนะครับ ก็กด อ่า จะเข้าไปเลยอ่ะ กดเข้าลิงก์นี้ไป รอมันสักครู่ ก็กดสมัครสมาชิก YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่งไปเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ย้อนกลับมา กด <coughs> แล้วรอมันสักครู่นะครับ อ่า แล้วกดสมาชิกอันที่สองครับ มันก็จะอย่างนี้ ถ้ามันได้อย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ เห็นปะอ่า แล้วกดย้อนกลับ ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่เดี๋ยววงกลมให้ เห็นปะนี่นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดชอบวิดีโอ
ดิสเดลต้าไอพี
มันก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ปัดทิ้งไปแม่งเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจแม่งนะ อ่าฮะ ก็รอมันสักครู่ครับ กดกากบาทไปครับ อ่าฮะ รอมัน กดดาวน์โหลดไป อ่า นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็รอมันสักครู่ กดเข้าไปในไฟล์ กดเฉพาะครั้งนี้ครับ รหัสเป็น ห้าห้าแปดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็แตกไฟล์ได้นะครับ ใครบอกมันเข้าไม่ได้นะ นี่นะครับ ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ อ่า อนุญาตไปก่อน อ่า กดติดตั้งไปเลยนะ ผมใส่รหัสล็อกหน้าจอแบบ อ่า นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ username นะครับ ข้างบนนะครับ อ่า ก็กดเข้ามาอย่างนี้ ใครที่แบบจำไม่ได้ กดคัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็กดค้างตรงนี้ กดคัดลอกตรงนี้มาเหมือนเดิมนะครับ เป็น วี หนึ่ง คัดลอกมา อ่ะฮะ กดออกมาครับ หา panel นี่ครับ นี่ นี่คือ panel นะครับ อ่า วงกลมมันใหญ่ๆให้เลยนะ นี่นะครับ panel กดเข้าไปครับ อ่า รหัสก็ นี่นะครับ วางไปเลย วี หนึ่ง กด ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วกดเข้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะฮะ รอมันสักครู่ กดเข้าเล่น Free Fire ไหนก็เล่นนะครับ เป็น Panel Free Fire Max Free Fire ธรรมดานะครับ เอาผมจะเล่น Free Fire ธรรมดา ก็กดเข้ามานะครับ แล้วกดกดเปิด Free Fire นะครับ อ่ะฮะ แล้วกด Free Fire ธรรมดาอีกครั้งนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่า ถ้ามันไม่ขึ้นก็ให้ทุกคนมาเปิดก่อนนะครับ เปิดอนุญาตทับแอป Panel นะครับ อ่า ไปเลยครับ ผมใส่รหัสล็อกหน้าจอกดทับแอปอื่นไปเลยนะครับ กดเข้าอีกนี้ครั้งนะครับ นี่ก็ Panel ขึ้นแล้วนะครับ นี่ กดเปิด Free Fire กดเข้า Free Fire อีกครั้ง เห็นปะเนี่ย มันก็ได้แล้วนะครับ ใครบอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกูจะตบปากให้นะครับ อ่ะ กูจะลองเปิดให้ดูเลย ไอ้เหี้ย อ้าว ผมกดเข้ามาผิดนะครับ ก็ต้องไปเปิดกันนะครับ อ่ะ เปิดตัวนี้ เปิดไปครับ ดี พี ไอ อ่ะ เปิดให้หมดเลยอ่ะ ความไว้หน้าจอเหี้ยอะไร เปิดไปให้หมดอ่ะ อ่ะ เปิดล็อบบี้ หรือประวัติการรายงาน การแบนการรายงานอะไรเนี่ย เปิดให้หมด ช่วยลาก เปิดไปให้หมดอ่ะฮะ เข้าไปเลยอ่ะ แม่ง อ่ะ เข้ามา เห็นปะ รอมัน ปึ๊บ เลือกปืนซื้ออะไรให้เรียบร้อย อ่ะ ผมลดเสียงเกมให้ ถ้ามันเสียงดัง อ่ะฮะ กดเปิดในเกมอ่ะ ดูดหัว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่ เห็นปะ ก็ติดนะ ใครบอกไม่ติด เดี๋ยวกูตบปากให้เลยเนี่ย เห็นปะ ก็ติดนะเนี่ย เห็นปะเนี่ย อ่ะ อ่ะ หน้าจอมันดูเหินๆ ผมลดนี้ลงก่อน อ่ะฮะ เห็นปะ เนี่ย จะเอาอะไรมากวะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งถามกูอยู่นั่นแหละไอสัตว์ แม่งเล่นได้ไหมเล่นได้ไหมไอ้เหี้ยมึงดูเนี่ยมันเล่นได้ไหมเนี่ยไอสัตว์เนี่ย ไอ้เหี้ยจบไอสัตว์คุย